โอ้ว่าสิซื้อ
ฝันว่าจังไดนะ
ฝันว่าไอ้รถชนกัน
ไปเห็นบ่
รถชนกันตั้งแต่มุนคักมุนเนี่ยมุนกินเอาขึ้นบ่ได้
ไปเห็นเอง
แม่นความฝันมุนเอาขึ้นบ่ได้ ก็บอกว่าเอาเฮ็ดจั่งใดน้อแม่ใหญ่
อืม
ค่อยสิฮู้ก็เลยว่า มองตัวใดก็บ่เห็นมองตัวใดก็บ่เห็นถ้าว่ามีบุญวาสนาก็ ให้ลูกหลานเห็นซะ ถ้าว่าลูกหลานบ่มีบุญวาสนาก็บ่ต้องให้เห็นหนูก็บอกพันนี้เลยหนูก็ยกมือไหว้เพิ่นอยากอิหยังอยากกล้วยหรือว่าอยากหยัง ถ้าอยากกล้วยก็ใส่ให้อยู่ ลูกหลานตื่นบ่ทันจะสื่อสารลูกหลานเถาะก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ลูกหลานเมื่อย ให้ถ้าให้เห็นก็บอกโลดก็เลยว่าจั่งซี้ เห็น
เห็นตัวใด
ก็เลยเห็นเก้า
สวัสดีนะครับสวัสดี FC นะครับทางช่องอำพล channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับช่องอำพล channel นะครับขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อนะครับตาม เลขความฝันของคุณเกียงนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณเกียงฝัน356นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ออก352นะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับเกือบจะได้ทั้ง3ตัว นะครับคุณเกียงก็อยู่บ้านกับคุณแม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า คุณแม่ก็ป่วยนะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่าก็ ให้มารักษาแบบประคับประคองที่บ้านนะครับท่านผู้ชมท่านก็ นอนอยู่ก็คือคุณแม่สวยนะครับซึ่งผมก็ได้ถ่ายคลิปท่านไว้หลายๆคลิปนะครับท่านผู้ชมคุณเกียงก็ไม่มีอะไรรายได้อะไรนะครับ นอกจากรับจ้างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คุณเกียงก็ต้องยอมทิ้งงานนะครับ ถึงจะอดอดอยากอยากอดมื้อกินมื้อก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าต้องมาดูแลคุณแม่ที่ป่วยนะครับซึ่งนอนอยู่หน้าท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ จะกินตามมีตามเกิดนะครับท่านผู้ชม นะครับก็คำว่าอาหารอร่อยอร่อยก็ยากที่จะได้กินเนาะ เฮ็ดหยังกินข้าวคุณเกียง
ยังว่าได้เฮ็ดจ้าเฮ็ดของยาย
เอายายกินนี่อย่างยามเช้า
ยายมีแต่โจกกับมีแต่เอาโจกให้กิน
อ๋อเดี๋ยวติ
โจกข้าวต้ม
ดไม้จังหน่อยก่อน
กินโจ๊กข้าวต้มอย่างเดียว
อืม
ข้าวเม็ดติดหน่อยนึงก็
สำหรับ
ติดไม่ได้สำลักออกเลยคอแบบสำลักไม่พอ ถ้าไม่ออกถ้าจกออกไม่ทันก็อันนี้
ต้องระมัดระวังเนาะ
ใช่
น่าจะเป็นพวกเม็ดเข่าที่ไปติดกับหลอดลมอ่ะ
ค่ะเม็ดข้าวเล็กๆใช่ พ่อปวดเลย อันนี้มันอันนี้แล้วไง
โอ้สงสารเนาะหมอบ่รักษาเลยบ่คุณเจียง
บ่หมอเขาปล่อยแล้ว
แล้วยาที่กินอยู่ก็คือกินแบบประคับประคอง
แกนจ้ะกินอยู่
คือคุณเจียงกำลังจะบอกว่าหมอก็ใช้วิธีรักษาแบบสุดความสามารถแล้วเนาะ
ใช่
ก็คือรักษาไม่ได้ก็คือต้องมาอยู่บ้านแล้วก็รักษาแบบประคับประคองไปเนาะ
ค่ะใช่
นะครับ จริงๆแล้วเรา
ถ้าก็มาทำนั่นทำนี่ก็โปะอีซักผ้า
ปกติบ่มีเตาแก๊สบ่ได้ดังไฟ
บ่จ้ะ ดังไฟเอา
อ๋อ
ดังฟืน ฟืนก็บ่มีฟืนก็บ่ทันได้ไปหา
งานก็บ่ค่อยได้เฮ็ด
จ้ะไปหาฟืนยางมาไว้ใช้อยู่บ่ทันได้ไปหา
อ๋อฟืนก็ต้องไปตัดไม้มา
แม่นต้องไปหา
ไปเดี๋ยวคุณเจียงไปนั่งใกล้ๆแม่ก็ได้ไปคุยเรื่องตัวเลขจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องราวของคุณแม่สวยไปพร้อมๆกันนะครับ คุณเจียงปิดเพลงจักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณเจียงปิดเพลงสักหน่อยนะครับเพื่อติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะโอ้ยย่างเขามากอะช่องอำพลก็รู้สึกว่าหดหูไปหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นหยังค่อยว่าหดหูเพราะว่าผมเคยเห็นแม่สวยแล้วย่างเนาะ
จ้ะ
ย่างแล้วก็หยอกกับผมอยู่ยกไม้ยกมือน้องคนเจียงเนาะ
จ้ะ
ยกไม้ยกมือแล้วก็
แต่เมื่อคืนก็ยกเด้หนูแต่หนูสิบ่ได้ถามเฮ็ดแบบเฮ็ดว่า
อ๋อแล้วยกนิ้วบ่เอ้า
แม่นเพิ่นสินั่งเพิ่นตั้งแต่มาคิดเฮ็ดอีกหนูก็บ่รู้เด้เพิ่นว่า
เอ้า 50ตัวคั่น
เอ้า บ่แม่นมันว่าจั่งซี้ข้อยก็เบิ่งใหม่ข้อยก็เพิ่นว่าข้อยก็เบิ่งบ่คักใหม่เนี่ยข้อยก็เลยว่าจั่งซี้คนเป็นลูกก็บอกอะนี่ก็หักไว้จั่งซี้
เดี๋ยวลองใหม่เบิ่ง
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้หักนิ้วออกจั่งซี้
หักนิ้วออก
แล้วก็หักนิ้วลงจั่งซี้อ้าวเลขข่อยตัวนี้แหมข่อยว่าจั่งซี้
บ่แม่นเลข41บ่
มันสิ 43 43
หักนิ้วไปอันหนึง อ๋อเดี๋ยวเด้อลองเฮ็ดมือใหม่จักรอบเบิ่งคุณเจียง
นี่
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับคุณแม่สวยเฮ็ดแบบนี้จะเป็นเลขตัวใด
หักออกนิ้วเดียวมันก็ถือ4
เดี๋ยว4เป็น 41
จ้ะ แล้วหัก4แล้วเพิ่นสิเฮ็ดอีกรอบนึงเพิ่นก็เฮ็ดลงจั่งซี้
อ๋อ
เลขตัวเดียว
เราเฮ็ดอีกรอบนึงเป็น 43หักออกไป2เป็น43
แม่น แม่น
243บ่
มันก็เป็นแค่43ตัวเดียวนี่ว่าหนูสิบ่นั่นตีไปใส่
<laughs> เอา 43เลยเนาะ อ๋อปกติคุณแม่สวยเราจะบ่ยกมือง่ายๆเลยเนาะ
บ่เฮ็ดบ่หยัง
แต่ยกขึ้นนี่มักจะออก
รู้สึกว่าเมื่อคืนลุกประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะ เที่ยงคืนลุกขึ้นได้เฮ็ดนิ้วเฮ็ดมือหนูก็สังเกตเบิ่งหนูก็จ้องจับเบิ่งล่ะคิดว่า มันสิเป็นเลขตัวใดเพราะว่ามันเคยได้กับเพิ่น เคยถือกับเพิ่นนำ
แต่ว่าตามที่คุณเกียงเคยบอกให้ฟังเนาะ ถ้าแม่สวยแล้วยกนิ้วยามใดเลยชูนิ้วเลขมักจะออกเลยล่ะ
แม่นเคยได้ทุกเที่ยวแหมสังเกตเบิ่งแม่น
ตรงๆเลยเนาะ ลองยกให้ FC เบิ่งจักรอบเบิ่ง FC ดิ
นี่ก็ว่าจั่งซี้
เดี๋ยวเด้อยกข้างไว้ก่อนคุณเกียง
แล้วก็ นี่จั่งซี้แล้วก็
เที่ยวแรกเนาะ
แม่น
แล้วต่อไปเฮ็ดจังได
หักลงก็จั่งซี้ หนูก็ตีออกง่ายๆก็
43
แม่นตีออกง่ายๆกับเพิ่น แต่คนอื่นเพิ่นบ่บอกเลยกับน้องสาวอยู่ใกล้ๆก็บ่บอก
เราอยากเราเหลือตนลูก
บ่บอก
เราน่าจะยกขึ้นบอกเลข
แม่น
เพราะว่าลำบากโพด
ว่าต้มข้าวให้กินก็ ต้มลางเที่ยหนูสิต้มบ่แตกแหน่หยังแหน่มันมีเม็ดแหน่ก็ติดคอ ก็เลยตัดสินใจไปเอาโจ๊กมาให้กิน
โจ๊กเขาขายน้ำเช้าบ่
แม่โจ๊กซื้อซองมาซองเอานี่แหละ
อ๋อเป็นซอง
แม่นแล้วก็
เขาก็มาส่งใส่น้ำร้อนเอา
แม่นแล้วก็มาใส่ไข่ให้เพิ่นใส่หมูใส่หมูก็ปั้นเป็นก้อน เอาน้ำมันให้เพิ่น
ช่วงนี้ได้รับจ้างบ่คุณเกียง
บ่จ้ะ
ต้องเบิ่งแม่อย่างเดียว
แม่นแต่รับจ้างก็ของนั่นนี่มื้อเดียว เฮ็ดของพี่น้องมื้อเดียว
300
เพิ่นให้
400บ่
300
300ก็ยังดีพอได้มาซื้อกับข้าวเนาะ
แม่นเพิ่นให้300
ทีนี้300ต้องมาหยุดอีกหลายมื้อเนาะก็กินแบบประคับประคองไป
แม่น แม่น บังคับประคองก็บ่ได้ดอกเพราะว่านี่ แพมเพิร์สก็เบิดเมื่อวานแพมเพิร์สก็ เงิน1,000เหลืออยู่80 บาท ไปซื้อแพมเพิร์สมาให้แม่ กระดาษทิชชู่เปียกกระดาษทิชชู่แห้งเอาไว้เช็ดปากเวลากินข้าวกินน้ำ
นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้า FC นะครับได้ฟังเรื่องเล่าของคุณเกียง
อันใดจ้ะ
ก็พอมีกำลังหรือรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจหรืออยากจะร่วมทำบุญก็ซื้อแพมเพิร์สฝากแม่คุณเกียงก็ได้เนาะ
จ้ะ
หรือจะส่งเงินมาให้ก็ได้พอได้ซื้อแพมเพิร์ส
ค่ะ
ผมคิดว่าบุญกุศลนี่ท่านผู้ชมก็ จะต้องได้ ตอบกลับไปอย่างแน่นอนนะครับบ่ช้าก็เร็วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สู้อดทนไป
โอ้ เบิ่งกล่องเตอเอาเบิ่งคนป่วยทำมาซอง
ยังแม่ <laughs> เด้
เออ คนป่วยตัวคนป่วยเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งแม่ <laughs> นั่งอยู่ข้างๆกันแบบนี้ อ่ะ คนป่วยก็สุขภาพแข็งแรงอยู่
อันนี้ตาอ่อนไปไหนก็บ่ได้ดอกแม่
อืม
นอนตากเปื่อยมาดอก
ครับบ่เป็นหยังดอกย่างได้อยู่
ก็ บ่ย่างจั่งใดบ่ย่างย่างสิตายมันเปื่อยดอก
ครับ แต่คนป่วยเนาะช่วงนี้เนาะ
นอนแต่มกรา แม่นอนแต่มกราเอาตัวสิตึงอ่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยว คุยกับคุณเจียงต่อนะครับท่านผู้ชม เป็นจังไดแน่เลขงวดนี้
โอ้ว่าสิซื้อ
ฝันว่าจังไดนะ
ฝันว่าไอ้รถชนกัน
ไปเห็นบ่
รถชนกันตั้งแต่หมุนคักหมุนเนี่ยหมุนจนเอาคืนบ่ได้
ไปเห็นเอง
แม่น ความฝันหมุนแล้วเอาคืนบ่ได้ ก็บอกว่าเอาเฮ็ดจั่งใดน้อแม่ใหญ่
อืม
ค่อยสิฮู้ก็เลยว่า มองตัวใดก็บ่เห็นมองตัวใดก็บ่เห็น ถ้าว่ามีบุญวาสนาก็ ให้ลูกหลานเห็นซะ ถ้าว่าลูกหลานบ่มีบุญวาสนาก็บ่ต้องให้เห็นหนูก็บอกพันนี้เลย
อืม
หนูก็ยกมือไหว้เพิ่นอยากอิหยังอยากกล้วยหรือว่าอยากหยัง ถ้าอยากกล้วยก็ใส่ให้อยู่ ลูกหลานตื่นบ่ทันจะสื่อสารลูกหลานเถาะก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ลูกหลานเมื่อย ให้ถ้าให้เห็นก็บอกโลดก็เลยว่าจั่งซี้ เห็น
มันก็เลย
เห็นตัวใด
ก็เลยเห็น943
อ๋อเลขคืองามแท้แม่
นี่กัน
943เห็นในป้ายบ่
เห็นอยู่ในอันนี้เลยเห็นอยู่ในอันนี้เพิ่นเลยอยู่ในป้ายรถเพิ่นเลย
ป้ายที่รถส้นมุนๆนั่นน่ะ
แม่น
อันแม่ฝันแม่ก็ได้ตัวนั้น
อื
เลขรถหมุนๆ
ม ครับ
ก็เลยว่าอันนี้
แม่ก็ได้ตัวเดียวกันนะไปเกี่ยวฝัน
อ
ก็เลยว่าโอ๊ยคือืว่าเป็นจั่งซั้นเอ้า
ม แม่จันก็ได้ตัวเดียวกันอืม
เขาก็เลยว่า
ป่วยเนาะป่วย
คือให้จั่งซี้วะข้อยว่าจั่งซี้โอ๊ย
แม่ป่วยรอดตายเนาะว่าตายจะไปกัน
ข้อยก็ว่าเลขบ่งามโอ้เลขมันบ่งาม
ครับ
เลขมันบ่งามอย่าเถียงเวลาให้แล้วมักเถียง
อืม
เป็นคนมักเถียงนิสัยนี่เถียงมาตลอด เถียงบ่ตกปากเขาว่าจั่งซี้
เฮาก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เฮาก็อยากถามให้มันคักใจเนาะ
แม่นความหมายนั่น
อ๋อเห็นคักๆเลยรถส้นกันมุนเอเล่
แม่น
ป้ายทะเบียนก็คือ943
แม่น ก็เลยว่าเอ้ามันคือตรงกับของยายกูแท้ ว่ะ
ตรงกับเลขแม่สวยเลยที่เราพับนิ้วให้เบิ่ง
แม่น แม่นตรงกันตรงคักแท้ก็เลยว่าจั่งซี้ อุ๊ย
อื
โอ๊ย
ม
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
943
แม่น943กับ34ไว้อย่างละใบ
ที่ว่าไปเห็นรถส้นมุนเอเล่นี่ ผ่านไปเจอบ่ในฝัน
แม่น
ส้นรถส้นกันมุนเลย
แม่น
ก็เลยในฝันที่จริงคนเฮาก็มีสติอยู่เด้เนาะ
จ้ะมีอยู่
รถส้นกันจังซี่ก็สิมองหาโชคกันนะคือมุนคักกะติ
แม่น
แสดงว่าแตกกระจายออกแท้ๆแล้วเนาะ 943นี่
แม่น บ่กระจายอยู่จั่งซี้เลย เห็นอยู่จั่งซี้เลย
มุนเอเล่เลย
แม่นแต่รถหมุน
ก็เลยพยายามมองหา
ก็พยายามมองหา โอ้ยแม่ใหญ่ ถ้าสิให้ลูกหลานก็ให้เถิด ลูกหลานบ่มีเงินซื้อแพมเพิร์สให้แม่แล้วเดะนี่เบิดปัญญาแล้วจั่งซี้ให้ก็ให้ซื้อซะก็ว่าจั่งซี้ให้ อันใดถ้าว่าลูกหลานเฮ็ดบ่ดีลูกหลานก็ขอโทษขออภัย อย่าถือสาเถาะก็เลยว่าจั่งซี้ก็รู้
เฮาก็อยากได้โชคได้ลาภแน่เนาะ
แม่นลูกหลานก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เคยเห็นมานี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้
เฮาก็บ่มีหม้องเพิงเนาะคนเจียงเนาะ
แม่น แม่นหนูก็ซื้อกล้วย
ถ้าบ่ขอในฝันขอในนิมิตฝันก็
จ้ะ หนูก็ซื้อกล้วยไว้ให้สองหวีหนูบ่ได้ใส่ให้เพิ่นหวีมีแต่หวีใหญ่ หนูตื่นบ่ทัน เพราะว่าที่เพิ่นตายเพิ่นก็กินกล้วย
เที่ยก็เมื่อยเนาะต้องเบิ่งแม่นอนบ่เป็นเวลาเนาะ
แม่น แม่นเมื่อยเมื่อยแล้วมันแบบมันลุกตื่นใส่บาตรบ่ไหว แต่ว่าใส่ไหวก็สิใส่ให้ดอกกล้วยก็เลยว่า ความหมายที่ย้านกล้วยเน่าก่อนนี่ล่ะเน่าก็สิซื้อใหม่ดอกซื้อใส่ให้ใหม่ก็เลยว่าจั่งซี้
ก็เลยถือโอกาสขอเลขนำเพิ่นเลยในฝันเนาะ
แม่น
หลังจากที่ส่องไปเห็นเลขทะเบียนแล้วเพิ่นว่าจั่งใดเนี่ย เจ้าของก็เถียงเพิ่นติ
นั่นล่ะ แม่นโอ๊ย เลขอิหยังเป็นจั่งซี้ เลขอิหยังขี้ร้ายแท้
อืม
<coughs> มึงอะมักเถียง
อืม
นิสัยเถียงคนบ่ตกฟากเพิ่นว่า เถียงเฮ็ดหยัง
ก็เถียงไปตามประสาเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เลขขี้ร้ายนี่แหละมันสิออกตรงๆท่านผู้ชม
อืม
943แล้วก็ตรงกับเลขคุณแม่สวยชูนิ้ว
จ้ะ
ตกใจว่าโดนๆแล้วยกนิ้วให้เบิ่ง
ตกใจคือกัน
ว่าแม่นเพิ่นสิบอกเลขกันติ
นั่งลุกขึ้นมานั่งลุกเที่ยงคืน
อ๋อแล้วนั่งบ่
แม่นแล้วก็ตบหัวหนูให้หนูลุกขึ้นมา
อ๋อ
เอ้า สิกินน้ำบ่เอาน้ำให้กินแล้วก็เฮ็ดมือเฮ็ดไม้เฮ็ดไม้เฮ็ดมือ หิวน้ำ
อืม
หนูก็นอนอยู่นี่ล่ะนี่ นอนอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ หม้องนอนหนูนอนอยู่ใกล้ๆเพิ่น
อืม
บ่ได้ไปไส
อ๋อเกียงสินอนอยู่ข้างๆแม่
แม่นเพิ่นสินอนอยู่ข้างๆถ้าหิวน้ำตบหัวปั๊บ
เบอร์โทรคุณเกียงอิหยังก่อน
092
092
678
678
0601
0601 อันนี้เป็นเบอร์ของคุณเกียงนะครับเดี๋ยวจะลงให้ FC นะครับ ผมได้ฟังเรื่องเล่าของคุณเกียงแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตคนเฮานี่ เฮาเกิดมา เพื่อใช้กรรมบ่ลางเทื่อคิดเด้เนาะ
แม่นจ้ะ มาใช้กรรม
เหมือนกับว่า ในชาติก่อนชาติที่ผ่านมาเฮาก็ เคยสบายเนาะ
แม่น
คนเฮาอาจจะสร้างกรรมในชาติก่อนที่เฮาบ่รู้จักเนาะที่ผ่านมาเนาะก็เลยได้มาใช้กรรมในชาตินี้
จ้ะแม่น จ้ะ
คนรวยเพิ่นอาจจะทำบุญไว้หลายเพิ่นก็ทำความดีไว้หลายเนาะเพิ่นก็เลยได้เกิดมารวย
จ้ะเพิ่นก็มาเฮ็ดดีหลายคนอยู่เว้าบาปส่งมาหลายคนอยู่
ผู้ใดที่ซอยคุณเกียงนี่ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่เฮาสามารถเฮ็ดได้เลยนะครับท่านผู้ชมโดยที่บ่ต้องลังเล ชีวิตคนที่ มองไปหาใครก็แทบจะไม่มีที่พึ่งเลย บางทีคำอ่อนวอนของเฮาเนี่ย มันไม่เป็นผลเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า คนรอบข้างก็มีแต่คนที่ลำบากเหมือนกัน นะครับถ้า FC อยากจะซอยเหลือจริงๆก็โทรติดต่อคุณเกียงเลยนะครับ 0926780601 นะครับโทรหาคุณเกียง คอยมีเงินซื้อแพมเพิร์สให้แม่เนาะ
จ้ะ
จักหน่อย พอย่างหน่อยก็ ผ่อนหนักเป็นเบา เดี๋ยวผมจะให้คุณเกียงเขียนเลขให้นะครับหลังจากที่ ฟังเรื่องเล่านะครับของคุณเกียง
น้ำ
เอาน้ำให้แม่กินครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้คุณเกียงกินน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม ป้อนน้ำให้แม่ก่อนว่าแม่นให้คุณเกียงกินน้ำ แล้วนอนกินแล้วบ่สำลักบ่
บ่สำลักดอกถ้ากินนั่งกินข้าวแล้วเพิ่นอัน
เอาลูกแม่ โอ้ยท่านผู้ชมเลย
กิน
บุญนี่บ่มีขายนะครับอยากได้ต้องเฮ็ดเอาเองนะครับท่านผู้ชม อยากได้บุญ อยากซอยเหลือคุณเกียงกับแม่สวยก็ ติดต่อคุณเกียงนะครับท่านผู้ชม ดูดวงตาของแม่สวยนะครับท่านผู้ชม แฝงไปด้วยความเศร้านะครับ พอเราก็สู้นะครับสู้ เราก็บ่ยอมแพ้นะครับเพื่อให้มีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคุณหมอไม่รักษาแล้วนะครับ แต่คุณเกียงก็ ดูแลคุณแม่ นะครับเป็นอย่างดีนะครับประคับประคองเป็นอย่างดี นะครับ แม้ว่า จะไม่มีเงินสักบาทก็อันไหนพ่อเจ็บมาลวกมาหยังก็กินไป
จ้ะได้
ข้าวสารเขาก็ต้มป้อนไป
แม่นข้าวสารก็ต้มแหน่มันจะมี
ขอให้ขามขึ้นขามมือนี้ไปเนาะมื้อหน้าค่อยว่ากัน
จ้ะ <coughs> ซื้อขาย
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณเจียงเขียนเลขให้แน่ อ่ะคุณเจียง ถึงเลขฝันคุณเจียงแล้วก็แม่สวย
อา
เดี๋ยวค่อยกินเด้อ งวดก่อนให้356นะครับออก352เนาะคุณเจียงเนาะ
จ้ะ
เก็บออก3ตัวเนาะ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะคุณเจียง อ่ะช่วยเบิ้ง นี่คือเลขความฝันนะครับงวดของวันที่16มิถุนายน68นะครับ ถ้าจะติดต่อนะครับช่วยเหลือนะครับค่าแพมเพิร์สกับคุณเจียงก็ ติดต่อคุณเจียงโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านทางช่องนะครับ 0926780601 ซื้อแพมเพิร์สนะครับฝากมาให้คุณเจียงเพื่อ เปลี่ยนให้คุณแม่เนาะ
จ้ะ
บางทีคุณแม่เรายกลุกบ่ได้เนาะ
อืมค่ะ
ก็ยังดีเวลาขับถ่ายอย่างก็ได้ค่อยเซตเอาเนาะ
จ้ะ
นะครับนี่คือความกตัญญูนะครับซึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
น้อยมากนะครับที่
ไม่เอา จะจับเหรอ
โอ้ยแม่สวยอยากจับ
อืม
อ่ะ ให้แม่สวยแล้วลูกอ๋อแม่จะเขียนปล่อยเลยปล่อยเลย
บ่ เปื้อนเปื้อน
บ่เป็นหยังให้เราเขียนมั้ง
เขียนก็เขียนบ่รู้หยังดอก
เอาให้เราขีดบ้างอ่ะ บ่แม่นเราอยากเขียนติ เอ๊ะแปลกเด้อเอาแม่
อืมนี่
เอาเขียนใส่เลย
จะเขียนทับอืม
ท่านผู้ชมเป็นบุญเหรอเด้อบัดนี้ ตัวใดก็ซ้ำ โอ้ยแม่เอ้ย
เขียนตัวหนังสือซื่อๆ
บ่เป็นหยังให้เราขีดโลด คนเฮาเนี่ย ว่าท่านสิ้นลมหายใจนี่ก็สู้ต่อไป อ๋อเราอยากเขียนตัวหนังสือ
แม่นเขียนก็สมุดให้เขียนเล่นจั่งซี้แหมอยากเขียนก็ให้เขียนเล่น
อ๋อเราอยากเขียนโอ้เขียนงามกว่าผมตัวท่านผู้ชม อ่ะ ออกแท้ๆท่านผู้ชมงวดนี้
เออ
แม่สวยเราเขียนเองกับมือ
แปลว่าให้ออกแม่นบ่
ออกบ่ ออกบ่แม่สวย
แปลว่าให้ออกติเลขตัวนี้
ออกอยู่ดอกออกอยู่
ออกถ้าจะเล่นแบบนี้ <coughs> เลขชูนิ้วเลขชูนิ้วเพิ่น
ออกแท้ๆท่านผู้ชม อันนี้เป็นลายมือของคุณแม่สวยเลย เราก็เขียนหนังสืองามเลยเนาะ
จ้ะ
อืม 943กับ43นะครับ เป็นจังไดแม่ เป็นจังไดแน่ หิวข้าวไป
เนี่ยเขามันร้อนถึงบ่เลยบ่ปอด
ข้าวฮ้อนอยู่
เขามันร้อน
เดี๋ยวค่อยกินนะ
ถ้าจะเอาแม่นแถวน้ำเย็นใส่ให้ก็ย้านเจ็บท้อง
ต้องกินอุ่นๆแม่เอ้ยอดทนเอาเด้อ
นี่แหละเพิ่งสิมีเสียงนี่ล่ะแต่เบิ่งมา เพิ่งมีเสียงเคยเห็นเสียงเพิ่น เพิ่งเคยเห็นเสียงแต่เบิ่งมา คืนไผตบหัว
ปลุกขึ้นมาชูนิ้วให้เลย
ตบหัว แม่น ตบหัวกินน้ำ นอนอยู่นี่
นอนข้างแม่ตลอด
แม่น นอนอยู่ใกล้ๆ
มีหยังเราได้เอิ้นได้เศร้าเนาะ
แม่นเพิ่นก็ตบหัวเวลาหิวน้ำก็ตบหัว
คุณเกียงดูแลแม่นี่ ท้อบ่เมื่อยบ่
บ่จ้ะ
บ่เลย
บ่เคยท้อ
การดูแลแม่นี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
หน่อยคนที่จะได้ดูแลแม่เนาะบางคนแทบจะบ่ได้อยู่กับแม่เลยแต่ว่าคุณเกียงแม้ว่าจะลำบากแต่ก็อยู่กับแม่มาตลอดเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวรอแหละถ้าเฮ็ดงานได้ก็สิเอาพัดลมอีกสักตัวสิเปลี่ยนกับตัวนี้ย้านมันพัง เพราะว่ามันตัวเดียวเพราะว่าเปิดทั้งมื้อเบิดคืนเบิดวันก็ย้านมันพัง ได้ย้านไดมันไหม้ เอาก็ธรรมดาแบบราคาบ่แพง300 400แบบ เอามาไว้เพิ่นเป่าเปลี่ยนกับตัวนี้ออก
ย่านพัดลมพัง
แม่นย้านมันพัง
เปิดตลอด
แม่นมันใช้ตลอดแหมเพราะว่า กลางคืนก็ใช้กลางวันก็ใช้กลางคืนก็ใช้มันบ่มีเวลาปิดมันร้อน ย้านไดพัง
ก็เปิดไปจั่งซี้ล่ะเสียเราก็ ค่อยซื้อใหม่เอา
บ่ว่าสิซื้อหาซื้อเปลี่ยนมาเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกเอาตัวนั้นลง ต้องมีสองอัน
สลับกัน
ต้องสลับ
บ่ย้านไหม้เนาะ
ย้านไหม้ย้านไดไหม้
อิหยังก็ต้องใส่ระมัดระวังคุณเกียงนี่เป็นคนพิถีพิถันนะครับ
แม่น
เพราะว่าเราไม่มี
ถ้าบ่ระวังก็บ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่มีเงินซื้อคือคนอื่นเขา
ถ้ามันเสียแล้วก็คือเสียเลยลำบากเลยเพราะมีพัดลม
ใช่
อ่ะ โอเคท้ายสุดนี้อยากให้คุณเกียงอวยพรให้ FC แน่
ขอบคุณมากมากนะคะ ขอ ให้อยู่ดี มีสุข
ลำลำรวยๆ
ให้ร่ำร่ำรวยๆ ให้ถึงกันเยอะๆให้เลขขอให้เป็นเลขตัวนี้ออกมา
ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้ออกทั้ง3ตัวเนาะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคุณเจียงนี่ก็ เป็นคนบ้านๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคำพู
คุยไม่เก่งค่ะ
ดที่พูดออกมาเนี่ย เป็นคำพูดดิบๆที่มีความจริงใจ
ขอค่ะ
100% เลยโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่ง
ที่โอนที่ซีโอนเงินมาให้ทุกคน
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
ขอให้ร่ำ รวยๆ ขึ้นหน้านะคะให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะ
อืม
ให้ทุกคนเลยนะคะ
อืม
ที่โอนเงินมาให้ค่ะ
คุณเจียงกำลังบอกว่าคุณเจียง ขอบคุณ FC นะครับที่โอน เงินมาช่วยซื้อแพมเพิร์สนะครับก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆรวยๆจะค้าจะขายทำ
ค่ะ ทำงานหากินให้ขึ้นค่ะ
งานประกอบกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองมั่งคั่ง
ค่ะ ทุกคนที่โอนค่ะทุกคนค่ะทุกคนที่โอนมา
ตลอดไปทุกคนเนาะ ทุกคน และที่ยังไม่ได้ช่วยเหลือก็ไม่เป็นไรก็อวยพรให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ
เพื่อว่าเพิ่นมีกำลังทรัพย์เพิ่นก็ได้ซอยเหลือไป อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ช่องอำพล Channel นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC นะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับคุณเจียงและคอยช่วยเหลือประคับประคองนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับช่องอำพล Channel ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเจียงด้วยที่มาให้แนวทางตัวเลขงวดของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2568 นะครับสำหรับวันนี้ช่องอำพล Channel คุณเจียงแม่สวยนะครับลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน นะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ